แล้วคนขึ้นหนังเต็มแล้ววันนั้นที่สิ้นเดือนกูจำได้วันที่31ไอ้โต้ก็ไปใกล้ลอตเตอรี่อยู่กลางกูกับรถตุงนั้นไปประกาศเปรตอยู่คนลงชาติที่วัดประกาศเพื่อต่อเช้าออกครับต่อเช้าออกไอ้โต้หวัง ยายหันมาไปกระอื่นว่าจันกันกล่าวจันว่า เอาต่อเช้าตีเท่ออกแน่นอนครับต่อเช้าตีเท่ออกว่ะ คนลงชาติเต็มปริด ให้ไปประกาศบ้าอยู่ได้แต่กูใกล้วันที่31แต่กูบอกเพื่อวันนี้ออก กับต่อเช้านู่นนี่ออก เปรตเครียดกว่าเพราะผมไม่อยากขบเลย มันเบียนได้จริงได้จริง กูยังเตะอยู่ซ้ำไรแกว่าเราทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงแนวของตันในร่วมแกว่าน่าเนอะจำรอยขุดบ่อเลี้ยงไว้คมกู ขุดบ่อเลี้ยงไว้คม เห็นนี่พอเลี้ยงไว้คมกันพอขุดบ่อปล่อยห้อยเรียบร้อยก็อยู่ได้3 วันกูไปแล่บ่อปรากฏว่าไอ้โต้ไปยกกอกเป็ดไปข้างบ่อห้อยกูเลย พอครบ3 เดือนกูลงห่มแล่ไม้หน่วยเดียวเลย ไปง่ายไม่แก้วมันเป็นเด็กมันแล้วเนี่ย เปรตไม้อะมึงแหละให้มาตูดเป็ดกูควายเดียวก็ไม่โต โอ้ยคมมึงอันนี้เบลอยืนเปรตอยู่ไม่บินเลยล่ะ รู้แล้วว่าเป็ดที่กินก็บินไม่พ้นเลยแหละ เนี่ยแกบินก็เลยดิตอนนี้ นี่แหละนี่ตายอ้อยไปเลี้ยงจุบมันนั่นตายอ้อยไปเลี้ยงจุบมัน ได้ตายได้กับกูแล้วกูแต่งตายโอกแล้ว ดอนแม่เอ้ยแม่แกตายหัวก้าวพลีแต่ยังดอน มึงแรงเกี่ยวแหล่เรื่องกูว่าก้าวนี้ปกติ กูแต่ว่าก้าวนี้ไม่ใช่ว่าก้าวปลอกแกนะกูบอยโรนะใช่อะต่อใจกูได้
อย่ารบอย่าทะเลาะกันทุกวัน
พี่ปูนี่ชอบทะเลาะกับพี่เป็ด ทะเลาะกันทำไมกับหนักหนาล่ะคะ
เครียดอยู่กันไม่เข้าใจไหนวันวันงานไม่ทำแม่เอ้ย ข้าวไม่หุ้งแกงไม่แกงแกงอย่างเดียว พอได้เล่นแกงแล้วปวดหัวยาป่าร่างก็กินมันเป็นแป้ง เอาตังค์นี่มาเล่นหนักหน้าจอบหนักหน้ากับเล่นแกงแม่เอ้ย มึงเล่นใจหนักหน้าเล่นแกงกูตามเลย
ตามได้กูไหนพูดกูเล่นแกกับเบียร์กูตังกูไม่ใช่เบียร์แม่มึงจักมาเตี้ยมาเจ้าข้อมึงแต่ว่ากูตักปีแล้วกูแล้วกูเล่นกับเบียร์กูตังเปไปแจกเยอะมึงเกลียดเลยแล้ว
นั่นแหละ พอแรกแล้วแม่เอ้ยแม่ ได้จอบหนักหน้า มึงจำไว้นะไม่รู้วันไหนนะ ยังกูตามไปใจวงไผ่ กูไปชัด แม่มตรงจองเจ็ดได้มาใต้ข้าว ว่าป้ากำลุนได้มาใต้ออกรายการดักตี
ก้าวได้มึงอ่ะ
แม่มได้มาใต้เนี่ยโตก็ก้าวกำลุนกูไปชัดเมียด้วยลำแข้งของสามีของกูนี่ นะได้ร้อยสักที
สำคัญนี่ตายอ้อแหละเปเด้อกูทำอะไรกับไม่ดีได้สักอย่างไหนกันรู้แล้วเปเอ้ยนะที่กูต้องเปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าการเอากาควายอยู่ที่กูต้องเปเพื่อเคยอาเบียได้บ้าจะเปได้ ตายออกมาแล้วไอ้
ได้แก่บ้าน ฝากขึ้นของแกตาย เอ้จอบลักหน้ากับจะเล่นแข่งพัน ต่อ อย่าดังนี่คนเมาลังโลงก็ลองอาจีดีอย่ามันเมาบัดที่คนไป อันเป็นปัญหาเป้ กูไม่อยากแล่งเรื่องเมียเคลียร์เรื่องเมียเสร็จแล้วนู่นเรื่องเมา ชาติเปรตหน้าแม่เอ้ย ชาติเหนื่อยใจได้เมียจริง
พี่เป็ดแกชอบเล่นเลยจ้ะ
ชอบวันนั้น นาแกง4,000
ชนะเลยคะ
ครับเล่นมา8 ปีแล้วหนาววันเดียววันเลย ชวนผมไปเที่ยวโลตัสบันดอน ไปตึงเสือเคยแพงหนึ่ง ขึ้นบันไดเหลือนเคยแตกหมด
ทำไมอะครับพี่เป็ดฉันไม่ไปแล้วก็ไก่ไปก็ไปแต่ข้างเป็ดนั้นจะไม่ไปแล้ว ทำขี้จ้อยแต่โอ่งพอรอตีนยางขึ้นมันป่าโลกเอาตีนยางขึ้นมันป่าโลก แม่กูไปก็ไม่ต้องสามห้างไม่ต้องสำไดไว้ดิ
มันไปยางเอาทางลงมันลงเลย ไม่รู้เหลืองมาแล้วไปทางขึ้นทางลง เคยแตกหมดแพงดีมาเองก็เคยกูได้แตกกัน เวทนาไปตึงขึ้นไปจันตรง ไปพบเคาน์เตอร์ก็ก้องลดราคา 50% เขาเขียนว่าน้ำยาล้างเป็ด
ที่ขัดห้องน้ำเลยคะ
ครับเมียผมมันนึกว่าล้างของมันเลย กลับมาถึงบ้านเข้าห้องน้ำปิดประตูไม่ได้งำเคย
เลยคะ
ครับออกมาถึงนอนพวกกำเลว่าคำ
เป็นยังไงอะ
จังสีไม่ต้องถอน เรียบร้อย มันเกลียงแปลกๆมันแหววแหววเหมือนกองแดก มันแหวววับวับมันเดินปั๊บดึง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 
ทำไมอะคะ
หมดแล้ว โตก็นำยาห้องน้ำชาเป็ดพาไปล้างกองเองใจรู้เรื่อง แต่ว่าดีเหมือนเลย
ทำไมอะ
วันนั้นเล่นไพ่หนาวทุกนายหยิกจับคนอื่นถูกจับหมดเมียผมพอดีวิ่งพาตุ้งไปเกี่ยวใต้น้ำ เฮ้ยนอนไม่มีผ้าดึงตำรวจมาตึงคมเลยอย่าจับไปด้วยน้องนี่อย่างโอนวะ เขาเห็นมันเกลียงแปลกๆ
ตายตายโอ้ยเปลี่ยนแล้วกับเมียกูไม่ดีได้หรอกยาเดี๋ยวมานะ